ห้านาทีแล้ว
เดี๋ยวไปตัดต่อเลย
เดี๋ยวไปตัดต่อ แก้วปลาไม่มีอ่ะ เอ้าปลาไม่มีแก้วอีกเดี๋ยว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 พี่ชายแก้วมาให้
อ๋อ
วันนี้ก็มีพี่ชาย แวะมาเยี่ยมเยียนครับ มาจากอะไรนะ
มาจากนนทบุรี
เอ่อ เอ่ออยู่ที่นนทบุรีแต่ว่าบ้านนี่อยู่ประจวบคีรีขันธ์
อืม
เลยแวะมาเยี่ยมพี่สิงห์ที่ บ้านสวนสิงห์ Family นะ ก็เลยมาจิบน้ำชากันหน่อย นิดๆหน่อยๆจิบน้ำชา เป็นน้ำชาที่ พอเกินเกินสามสี่แก้วไปแล้วมันมีอาการ <laughs> มีอาการ ก็เป็นธรรมชาตินะครับเมื่อวานก็ ลอยกระทงนะ ก็พาหลานๆมาทำกระทงกันที่ขอบบ่อนี่แหละ พอทำเสร็จแล้วก็ลอยกันที่นี่ มาจากประจวบคีรีขันธ์ แต่ว่าบ้าน
ปลาหมึกนี่ไม่ได้เลยแหละ
อืม
ของชอบเลย
กินของหวาน
อืมกินปลาหมึกด้วย
นี่มาแล้วเต็มเลย แม่เขาโดนรถตาย แม่เขาก็เลยมาเลี้ยงส่ง
ตายไปไหนตัว
ตั้งแต่ตัวเล็กๆ วันนี้แบบชิวๆครับพี่น้อง วันนี้แบบชิวๆ เดี๋ยวรอกับข้าวเนี่ยสั่งกับข้าวไปที่ร้านอาหารเนี่ย
แล้วก็มีเจ้าอ่อมหมูแล้วก็ไข่เจียว
ทำหามาหน่อย
เอาผิดช้อนผิดช้อนอันนี้อันนี้เอาผิดผิดแก้วเอาแก้วนั้นมา
แก้วเบียร์แก้วเบียร์
เนี่ยคุณเรื่องทิพย์
ในน้ำปลาเอ้ยในน้ำน้ำแข็ง
น้ำแข็งอยู่ในกระติก